เอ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  อย่าเป็นแบบนั้น รีบนอนไป ก็แค่ผู้หญิง พรุ่งนี้ฉันจะหา100คนที่ดีกว่าเธอให้คุณ ฉันไม่ต้องการฉันต้องการแค่เธอ คุณตาบอดแล้วหรือ ทุกคนคงเคยเห็นภาพหลินชิงเสียกำลังอาบน้ำในลำธาร หุ่นเซ็กซี่นั้นคือความฝันของผู้ชายและผู้หญิงทุกคน ขณะเต้นมือเท้ายังแสดงความรักทุกรูปแบบ ผู้หญิงที่ไม่มีใครเทียบได้คนนี้แม้แต่จูอี้ก็ตกตะลึง หญิงสาวค้นพบพฤติกรรมหยาบคายของเขาอย่างรวดเร็ว บินขึ้นไปกอดตัวเขาลงไปในน้ำด้วย เผชิญกับปากที่หวานของจูอี้ หญิงสาวอับอายและโกรธเคือง ตีเขาด้วยแส้ยาว เมื่อเห็นอีกฝ่ายหลบได้เธอก็ตีแส้อีกครั้ง เป้าหมายครั้งนี้ไม่ใช่จูอี้ แต่เป็นงูเขียวที่เกาะบยนเถาวัลย์บนผิวงูมีคำว่ารีบกลับไปที่วัง หญิงสาวคนนี้มองไปที่จูอี้หนึ่งที และรีบออกไปจากที่นี่ แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่รู้จักตัวตนของกันและกัน แต่โชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้จะค่อยๆถูกเปิดออก ผู้หญิงคนนี้คือหญิงสาวหมาป่าที่เคยช่วยชีวิตจูอี้เมื่อตอนที่เขายังเด็ก เธอเป็นผู้พิทักษ์นิกายปีศาจ หญิงสาวหมาป่าและจูอี้เป็นสองนิกายที่เป็นปฏิปักษ์ ยิ่งกว่านั้นอาจารย์ของนิกายปีศาจโนซงรักหญิงสาวหมาป่าอย่างสุดซึ้ง โนซงและพี่สาวเป็นสัตว์ประหลาด เขาเคยฝึกเวทมนต์ปีศาจจึงถูกปรมาจารย์นิกายหูดังไล่ออกจากจุงเฉิน หลายปีที่ผ่านมาเขาเกลียดหัวหน้านิกายแห่งจุงเฉินมาตลอด สาบานว่าจะไล่ตามและฆ่าพวกเขาให้หมด สิ่งแรกเมื่อนำนิกายปีศาจกลับยิปซีคือการสังหารชีหยางปรมาจารย์นิกายหูดัง ไม่นานหัวหน้านิกายที่ยิ่งใหญ่ก็รู้ข่าวเกี่ยวกับการปรากฏตัวของหญิงสาวหมาป่า วันนั้นพวกเขารวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีจัดการกับนิกายปีศาจ หลังจากหารือเสร็จพวกเขาตัดสินใจส่งพลม้าไปที่เซินไห่ฉวนเพื่อป้องกันไม่ให้ลัทธินิกายปีศาจผ่านไป เดิมที่ชีหยางตั้งใจให้จูอี้เข้ารับตำแหน่งผู้นำเพื่อสร้างชื่อเสียงต่อหน้าหัวหน้าใหญ่แห่งนิกาย ไม่คาดคิดว่าจะถูกจูอี้ปฏิเสธ อย่างไรก็ตามชีหยางกลับโยนการ์ดให้จูอี้โดยตรง จูอี้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องนำทีมไปที่เซินไห่ฉวน ได้ยินพี่สาวและคนอื่นๆกำลังเจรจาว่าจะจัดการกับนิกายปีศาจอย่างไร โจอี้รู้สึกเศร้ามาก เขาไม่รู้ว่าทำไมต้องสู้และฆ่ากัน พี่สาวกลับบอกว่าเขาใช้ทฤษฎีชั่วร้ายหลอกลวงมวลชนและกวนใจกองทัพ โจอี้รู้ว่าพี่สาวมีความทะเยอทะยานมาก จึงหยิบการ์ดออกมาแล้วโยนให้เธอ ไม่คิดว่านิกายปีศาจจะมาฆ่าในเวลานี้ ในยามที่ปั่นป่วน โจอี้จะอยู่ห่างจากทุกสิ่งได้อย่างไร เมื่อเห็นลูกศิษย์ของตัวเองตกอยู่ในการต่อสู้ที่ดุเดือด โจอี้หยิบแท่งไม้ตั้งใจจะแยกผู้คนของทั้งสองฝ่ายออกจากกัน ในเวลานี้หญิงสาวหมาป่าก็บินลงมาจากท้องฟ้า เริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือดกับโจอี้ โจอี้ฉวยโอกาสตอนที่เธอไม่ได้ป้องกันพลิกผ้าคลุมของหญิงสาวหมาป่าได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาทั้งสองจึงรู้จักตัวตนของกันและกัน เพราะอยากให้หญิงสาวหมาป่าถอนกำลังออกจากจุงเฉิน โจอี้ขว้างดาบยาวไปทางหญิงสาวหมาป่าแล้ว ปล่อยให้เธอจัดการ หญิงสาวหมาป่าตกอยู่ในสภาวะลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในตอนนี้เข็มพิษของพี่สาวก็ลอยตรงมา หญิงสาวหมาป่าไม่ได้ป้องกันจึงถูกแทง โจอี้รีบพาหญิงสาวหมาป่าหนีออกจากที่นี่ไปที่ถ้ำ ในขณะเดียวกันก็ช่วยดูดเลือดพิษออกจากร่างกายของเธอ หญิงสาวหมาป่าที่อ่อนแอ ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป หมดสติไปทันที วันต่อมาในความฝันจูอี้ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงขลุ่ย ได้ยินจังหวะที่คุ้นเคย ในที่สุดจูอี้ก็รู้ว่าหญิงสาวหมาป่าก็คือเด็กผู้หญิงที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ ประตูที่ปิดด้วยฝุ่นก็ถูกเปิดออกทันที ทั้งสองคนมองกันด้วยความรักริมลำธาร จากนั้นก็เข้าสู่ภวังค์แห่งความรักทันที นี่คือภาพที่ต้องชำระเงิน จึงมีแต่ VIP เท่านั้นที่ดูได้ ฟางจริงไม่มีทั้งพ่อและแม่และอาศัยอยู่กับหมาป่ามาตั้งแต่เด็ก โนซงหลังจากที่พบเธอก็พาเธอเข้าสู่นิกายปีศาจไม่มีแม้แต่ชื่อจนถึงตอนนี้ อิงจากคำว่าฟางบนไหล่ของเธอ โจอี้ตั้งชื่อให้เธอว่า ฟางจริง ทั้งสองจึงตัดสินใจซ่อนตัวจากพวกยิปซีทำให้เกิดเป็นนางฟ้าคู่หนึ่ง อย่างไรก็ตามฟางจริงกลัวว่าเมื่อแก่ตัวไปเธอจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ โจอี้ยิ้มและบอกว่าเขาจะนำดอกมิเลเนียมมาให้เธอ ให้เธอคงความอ่อนเยาว์ตลอดไป เพื่อแสดงความมุ่งมั่นของตัวเอง เขายังสาบานกับสวรรค์และโลก ทั้งสองคนหลังจากสัญญากัน ฟางจริงออกไปคนเดียว ตัดสินใจกลับไปทำลายลัทธินิกายอสูร นี่คือหนังที่กล้าหาญที่สุดของหลินชิงเสีย ดัชนีความไวสูงตระหง่าน รวมกับเลสลีจางโชว์ชิ้นส่วนของเทพนิยายโบราณ ฉากที่ละเอียดอ่อนมากมาย ต้องผ่านการตัดต่อเพื่อเข้าฉายในจีน แล้วหนังเรื่องนี้มีเวทมนต์อะไร ทำไมถึงสามารถทำให้แฟนๆนับพันอกหักมา 29 ปี จุดเริ่มต้นของหนัง มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เขากำลังปกป้องดอกมิเลเนียม ตำนานเล่าว่าดอกไม้นี้สามารถคืนชีพให้คนตายได้กระดูกแห้งก็มีเนื้อ เหลือเวลาอีกเพียง2 ชั่วโมงก่อนที่ดอกไม้จะบาน แต่ผู้ชายคนนี้รออยู่ที่นี่มา10 ปีแล้ว ทันใดนั้นบนยอดเขาก็ปรากฏมีทหารคนหนึ่งมาขโมยดอกไม้ ชายที่มีดาบเพียงเล่มเดียว ก็ฆ่าอีกฝ่ายทันที ใครจะสำคัญไปกว่าจักรพรรดิ
皇上还重要。
ในหัวใจฉัน คนที่สำคัญที่สุดคือเธอ ฉันรอเธอมา10 ปีแล้ว ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้หรือเปล่า บุคคลนี้เป็นศิษย์ที่แท้จริงของปรมาจารย์ลัทธิหูดัง โจอี้ เขามีพรสวรรค์โดยธรรมชาติมาตั้งแต่เด็ก เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของพระอาจารย์ แต่เขาไม่มีความสนใจในตำแหน่งนี้ เขาหวังว่าตัวเองจะได้ออกเดินทางไปทั่วโลก วันนั้นเขาช่วยลูกแพะตัวหนึ่ง ระหว่างทางบังเอิญเจอกับฝูงหมาป่า โจอี้ไม่มีทางกลับ ทันใดนั้นเสียงขลุ่ยอันไพเราะก็ดังขึ้น ในท้องฟ้าเต็มไปด้วยหิมะสีขาวเด็กหญิงตัวเล็กๆเป่าขลุ่ยยืนอยู่ตรงนั้นหมาป่าก็ถูกเสียงขลุ่ยพาไปที่อื่น หลังจากได้รับการช่วยเหลือโจอี้ไม่รู้ว่าเธอคือหญิงสาวหมาป่าที่โลกมักกล่าวถึง แค่หลงเสน่ห์เด็กสาวคนนั้นอย่างสุดซึ้ง ไม่คิดว่าการพบกันครั้งนั้นจะทำให้ทั้งคู่พัวพันกันไปตลอดชีวิต 10 ปีผ่านไปในพริบตา โจอี้ก็โตขึ้น เขาต้องการทำความดีจึงมักจะย่องลงมาจากภูเขา ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งสงคราม ประชาชนอยู่ในความทุกข์ยากที่ตีนเขาเพราะกลุ่มชาวบ้านที่ยากจนอยากมีชีวิตรอดจึงขโมยของกิน ยังไม่ทันได้กินก็ถูกนายทหารค้นพบ ปฏิบัติต่อชาวบ้านเหมือนไม่ใช่คน นายทหารที่โหดเหี้ยมพาพวกเขาไปสังหารหมู่ ในเวลานี้เองที่ผู้หญิงในชุดขาวบินมา เห็นเธอใช้แส้ยาวฟาดทหารที่วิ่งหนี มีทหารคนหนึ่งอยากจะสู้กลับ ผลก็คือถูกตีเป็น8 ชิ้นในครั้งเดียว เพิ่งหันมา ใบหน้าที่สวยทำให้ทหารดูเพลินจนลืมโต้กลับ จากนั้นก็ถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น มีสามีภรรยาคู่หนึ่งฉวยโอกาสวิ่งหนี แต่ภรรยากำลังจะคลอดแล้ว ทั้งสองไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็พบกับจูอี้ที่กำลังลงมาจากภูเขาพอดี แม้ว่าจูอี้อยากจะช่วย แต่กลับไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ใช่ช่วงเวลาที่กำลังตื่นตระหนก หญิงสาวชุดขาวก็มา สถานการณ์วิกฤตเธอไม่มีเวลาคิดมาก หมอบลงและเริ่มยื่นมือช่วยเหลือ ไม่คาดคิดว่าผู้หญิงที่อยู่ในกระบวนการคลอดบุตรจะเสียชีวิต เนื่องจากคลอดยาก แต่ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ยอมหยุดเคลื่อนไหว ไม่นานนักหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องของทารก สามีทั้งเจ็บปวดทั้งดีใจกอดลูกชายของตัวเอง หัวใจที่ซื่อสัตย์ของหญิงสาวในชุดขาวทำให้โจอี้ประทับใจ เห็นเงาหลังกำลังจากไป โจอี้แอบตามหลังไป ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพเซ็กซี่ที่ทำให้เขาลืมไม่ลงตลอดชีวิต